ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูเนื้อหานะครับ เรื่องของการผสมเสียงในภาษาเขมรนะครับ ในข้อที่ 6 นะครับ ก็คือรูปสระ ก็คือรูปสระอาเลยนะครับ ถ้าสระอา แน่นอนว่าพยัญชนะต้นอยู่ในกลุ่ม อ นะครับ เช่นตัวนี้นะครับ คือ ต ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะออกเสียงสระอานะครับ แบบปกติเลยก็คือ ต อา ตา นะครับ ซึ่งก็คือพ่อของแม่นะครับ ถัดมานะครับ พยัญชนะต้นเป็นกลุ่ม โอ นะครับ ก็คือในตัวนี้คือตัว โจ นะครับ สระนี้ก็จะออกเสียงเอียนะครับ ดังนั้นคำนี้ก็ต้องอ่านว่า โจเอีย เจีย นะครับ เจียแปลว่าดี แล้วก็แปลว่าเป็นก็ได้นะครับ ถัดมาครับ ข้อ 7 ที่เราเคยพูดถึงตอนน่าจะสักข้อ 3 นะ ที่มีสัญโยคสัญญานะครับ ก็เป็นสระอานะครับ แล้วก็มีการใส่เครื่องหมายปะเตาะมวยนะครับ ปะเตาะมวย ถ้าพยัญชนะต้นเป็นกลุ่ม อ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ปะเตาะมวยมันจะทำให้เสียงสั้นลงนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มเสียง กลุ่ม อ เนี่ยมันจะออกเสียงอะนะครับ เดี๋ยวก็เขียนให้ดูทีหนึ่งก่อน ก เฉยๆ ใช่ไหมครับ เขียนแค่นี้ก็อ่านออก อ่านว่าก สระอา อ่านว่ากา นะครับ สะกดด้วยโตนะครับ เขมรเรียกประกอบนะครับ ประกอบโต ก็คือสะกดด้วยโต สะกดด้วยตอเนี่ย ตัวตอ อ่านว่าการ์ดนะครับ การ์ด ถ้าปะเตาะมวยจะออกเสียงว่ากัดนะครับ ดังนั้นปะเตาะมวยจะทำให้เสียงสั้นนะครับ มันก็จะทำให้เสียงสระอากลายเป็นเสียงสระอะใช่ไหมครับ คำนี้ก็แปลว่ากัด กัดนะครับ แปลว่าตัดนะครับ ถ้าพยัญชนะต้นเป็นกลุ่ม โอ นะครับ พยัญชนะต้นเป็นกลุ่ม โอ เมื่อตัวสะกดคือก ค โก โค โง นะครับ อันนี้ก็ต้องจำไว้นะครับ มันจะออกเสียงเอียะนะครับ เอียะ ซึ่งจริงๆ แล้วกฎนี้ก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของเสียงสระนี้เองนะครับ เช่นสะกดว่าโต สระอาที่ออกเสียงเอียอ่านว่าเตียใช่ไหมครับ สะกดกลงไปนะครับ ก็อ่านว่าเตียก ปะเตาะมวยเพื่อทำให้มันเสียงสั้นจากเตียกก็กลายเป็นเตี้ยนะครับ ทำให้เสียงสระเอียกลายเป็นเสียงสระเอียนะครับ ดังนั้นคำนี้ก็อ่านว่าเตี้ยนะครับ เตี้ยแปลว่าดักสัตว์นะครับ เขาจะมี ดักสัตว์นั่นแหละ แล้วก็เครื่องมือสำหรับดักสัตว์เนี่ย โดยรวมๆ เขาเรียกอันเตี้ยนะครับ อันเตี้ยคือเครื่องดักสัตว์นะ เตี้ยคือการดักสัตว์ ถัดมาครับ เสียงสำหรับพยัญชนะต้นคือกลุ่ม โอ นะครับ ในตัวนี้คือตัวโก แต่ตัวสะกดไม่ใช่ก ค โก โค โง แล้วนะครับ ซึ่งในที่นี้คือตัวตอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรณีเฉพาะไปนะครับ โก ใส่สระอาแต่ออกเสียงเอียก็อ่านว่าเกีย สะกดด้วยตอ ก็อ่านว่าเกียด ปะเตาะมวยควรจะอ่านว่าเกียด ตามข้อข้างบนนะ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าตัวสะกดไม่ใช่กลุ่มนี้นะครับ ให้ออกเสียงเป็นอัว ดังนั้นคำนี้ก็ต้องออกเสียงว่ากวดนะครับ กวดแปลว่าท่านนะครับ ถัดมาครับข้อ8นะครับรูปสระ อันนี้คือสระเอะใช่ไหมครับ เมื่อเราเอามาใช้ก็ยังมีเสียงเอะ จริงๆในข้อ8นี้มันเป็นตามปกติเลยนะ คือสำหรับพยัญชนะกลุ่มอสระนี้ก็เป็นสระเอะมันก็ออกเสียงเอะนะครับเช่นคำนี้อ่าน เกเรยานะครับเกเรยาคือกิริยานะครับ แน่นอนสังเกตตรงนี้ก็เป็นตัวโรกับตัวโยซึ่ง มันไม่ คือมันไม่ ถ้าเขียนเดี่ยวๆเนี่ยมันไม่ออกเสียงเอะนะมันออกเสียงรินะครับใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเป็นการดึงเสียงคือเสียงหนักนำเสียงเบานะครับ ดังนั้นมันก็จะดึงเสียงจากกอไก่เนี่ยสระ เสียงกอไก่ไปมันก็จะแทนที่อ่านริก็อ่านเรนะครับแทนที่อ่านเยียก็อ่านยานะครับเกเรยา ถัดมานะครับเสียงสำหรับกลุ่ม O พยัญชนะต้นเป็น O นะครับ ก็คือตัวนี้พยัญชนะต้นเป็น O แล้วก็มีสระอิ อยู่นะครับ สระนี้มันเสียงสองของมันคือเสียงในกลุ่ม O ก็คือเสียงอิเหมือนกันดังนั้นก็เป็นไปตามกฎนะครับคำนี้ก็จะอ่านว่านินะครับแล้วก็ข้างหลังก็คือเตียน นิเตียนคือนิทานนะครับ ท้ายสุดสำหรับคลิปนี้เอาถึงข้อนี้แล้วกันนะครับ ข้อ9รูปสระนะครับก็คือสระเอะแต่ว่ามี พยัญชนะ2ตัวคือมีตัวนำแล้วก็ตัวสะกดนะครับ ถ้าพยัญชนะต้นกลุ่มเสียงอคือถ้ามันมีการสะกดเนี่ยจากสระเอะเนี่ยมันจะเปลี่ยนเสียงไปนิดนึงนะครับเป็นสระเอะละ เช่นตัวนี้นะครับ จอสระเอะใช่ไหมครับก็ออกสะกดด้วยตอก็เป็นจอเอะต่อเจดนะครับ ถ้าเขียนแค่นี้อ่านเจใช่ไหมครับ ถ้าสะกดด้วยตอต่อไม่อ่านเจ็ดแล้วแต่อ่านเปลี่ยนเสียงสระนิดหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเจ็ด ส่วนโตก็อาจจะเป็นการ เชิงที่มาจากภาษาบาลีนะอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลต่อเสียงอะไร ดังนั้นคำนี้ก็อ่านว่าจัดนะครับจัดแปลว่าจิตนะครับ ถัดมาครับเสียงสำหรับกลุ่ม O พยัญชนะต้นเป็น O ตัวสะกดเป็นอะไรก็ได้นะครับก็ตามแต่ เสียงสะกดของมันไปนะครับ คำนี้นะครับจะออกเสียงอึนะครับ ก็อ่านว่าจึด ที่ลองแยกเสียงมาแต่ละตัวมานะครับโจ อิมันก็ควรอ่านจิใช่ไหมครับ สะกดด้วยโตควรจะเป็นจิต แต่ไม่เป็นงั้นนะครับมันจะมีการเปลี่ยนเสียงนิดนึงถือว่า จริงๆเสียงมันก็ใกล้กันมากเนาะ แต่ออกเสียงอึแทนก็กลายเป็นจึดนะครับซึ่งแปลว่าชิดนะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ